สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในความลับสำหรับชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมภ์ค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม 2567 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมนะ ไพ่ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็น10ดาบเนาะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเครียดกดดันตัวเองมากๆค่ะ เหมือนกับสิ่งที่เป็นอยู่มันพูดไม่ได้ พูดไม่ออกนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ King of Pentacles ตัวคุณเองจริงจังในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆค่ะ Nine of Wands จริงๆแล้วมั่นคงด้วยแหละ ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่อยากที่จะเปลี่ยนใจนะ 5ดาบค่ะ อาจจะมีปัญหามีประเด็นกับเขาอยู่ อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันอยู่นะคะในช่วงนี้ The Empress ตัวคุณเองเป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วจริงจังชัดเจนมั่นคงด้วย เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจยากค่ะ The Hierophant นะ เป็นบุญธรรมกรรมแต่งค่ะคู่ของคุณนะ เป็นเรื่องของบุญของกรรมที่ทำร่วมกันมาที่ทำให้เจอกันในชาตินี้ค่ะ ที่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ราบรื่นที่ทำให้เกิดประเด็นเกิดปัญหาเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าขึ้นอยู่กับผลบุญผลกรรมที่คุณทำร่วมกันมาด้วยเนาะ5เหรียญคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณต้องเป็นฝ่ายที่เหมือนแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้อะค่ะ รู้สึกเหงาเหงารู้สึกนอยๆนะ รู้สึกว่าขาดการดูแล take care จากคนรักนะ Eight of Cups ค่ะ และ3เหรียญ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นไปได้สูงเลยว่าคุณอาจจะได้แบบ ของขวัญของกำนัลจากคนรักเนาะ หรือว่าคนรักมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้คุณนี่ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ หรือคุณมีโอกาสที่จะรับโชครับทรัพย์จากคนรักนี่ก็เป็นไปได้เช่นกัน นี่ก็เป็นพลังงานดีๆที่เข้ามานะคะ 3เหรียญนะ ก็เหมือนกับคาดหวังอะค่ะ คาดหวังในการเรื่องการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกับเขา อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะ มันก็ยังคงพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบเรา3คนนะ ยังไม่สามารถที่จะ เป็นตัวจริงได้หรือว่ายังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้กับเขาคนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุลมค่ะ มีเรื่องเครียดๆให้คิดให้กังวลใจเนาะ มีเรื่องที่อาจจะแบบเป็นปัญหาเป็นประเด็นกับเขาได้ง่ายในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอะค่ะ เพราะยังไงแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็เลือกแล้ว คุณก็ตัดสินใจแล้วว่ายังอยากที่จะมีเขาไว้ในความสัมพันธ์เนาะ ยังไงแล้วยังไม่ปล่อยมือจากกันนะคะ เพราะว่ารักเขามาก รักล้นใจ รักแบบไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อน เหมือนกับ ด้วย The Hierophant ด้วยมันเป็นความผูกพันที่ถึงรู้ว่าผิดถึงรู้ว่าไม่ใช่แต่ก็ตัดใจไม่ได้ มันเหมือนว่ามีพลังงานบางอย่างทำให้คุณรู้สึก ไม่ว่าเขาจะทำผิดกี่ครั้ง หรือว่าไม่ว่ามันจะมีปัญหากี่ครั้ง คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาเสมอค่ะ ก็ถือว่าในช่วงนี้เวลานี้เป็นอะไรที่ เครียดๆสำหรับชาวธาตุลมเนาะ แล้วก็ให้ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคนรักได้ง่ายอะค่ะในช่วงนี้ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันค่ะ The Star ค่ะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้เราจะรู้สึกหลงรักนะ 6 ไม้ 3 ดาบ The Sun คู่ที่มีปัญหากันที่โกรธกันอยู่ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจเนาะ เขาจะติดต่อกลับเข้ามาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ Strength ถึงจะมีปัญหากันมากแค่ไหนอะ สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้เช่นกัน เขาก็เลือกที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ค่ะ และในช่วงนี้เขาก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ทั้งสองฝั่งเนาะ ทั้งคนที่เขามีคอมมิตเมนต์แล้ว ทั้งชาวธาตุลมเองค่ะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาเองก็มีปัญหามีประเด็นกับใครอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะ Page of Swords ค่ะ Temperance เขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะ 8 ถ้วยและ 3 เหรียญ เช่นกันค่ะ ก็ยังคงพัวพันอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบเรา3คนอยู่ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้เช่นกันนะ แล้วว่า เขาเรียกอะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้เวลานี้เขาเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เลือกที่จะ มีไว้ทั้งสองทาง เลือกที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสามารถที่จะ สานต่อความสัมพันธ์ได้เนาะ สามารถที่จะไปต่อชาวธาตุลมได้อะค่ะ ก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แบบนี้ได้อยู่อะค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย The Hierophant ค่ะ เขาถูกชะตาคุณตั้งแต่แรกเจอเนาะ 6 เหรียญ Nine of Pentacles ค่ะ เขามีใจให้กับคุณ Eight of Cups 4 ดาบ 4 ถ้วยค่ะ ถึงเขารู้ เขาก็รู้นะว่ามันแบบไม่ถูกต้อง เขาก็รู้ว่า มันไม่ควรที่จะไปต่อความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนกับว่าก็หลงรักไปแล้ว มีใจให้ไปแล้ว ก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้เนาะ ก็ไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เลือกที่จะ เขาเรียก เลือกที่จะมีคุณ เลือกที่จะ เปิดใจให้กับคุณนะคะ ในตรงนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่า เขาคิดจริงจังกับคุณไหมเอ่ยในความสัมพันธ์นี้ 3 ถ้วย 9 ถ้วย ถามว่าเขาจริงจังกับคุณไหม เขาก็จริงจังกับคุณนะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้มันชัดเจนได้อะ ยังคงแบบ อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ในสถานะเนี้ยค่ะ ถามว่ารักไหมรักนะแต่ไปต่อไม่ได้3ไม้ก็พยายามที่จะ มองหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่แหละแต่ก็มันเหมือนกันนะตอนนี้เวลานี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะตอนนี้เวลานี้ก็เครียดเหมือนกันกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็กดดันตัวเองเช่นกันนะคะ ถามว่าเขาจริงจังกับคุณไหมเขาจริงจังกับคุณในสถานะแบบนี้เนาะยังไม่สามารถที่จะแบบทำให้ตัวเขาเองชัดเจนได้หรือว่าเขายังทำอะไรให้มันได้ดีไปกว่านี้ไม่ได้อะ แต่ยังเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ โอเคค่ะมาดูกันค่ะว่าชาวธาตุลมนะคะจะได้เป็นตัวจริงไหมเอ่ย Eight of Pentacles ค่ะ9เหรียญ7เหรียญ มีใจก็มีใจเนาะยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งรักเขามากขึ้นกว่าเดิมอะแต่ถามว่าจะเป็นตัวจริงได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาค่ะ The Emperor เนาะ ถ้าเขาเคลียร์ตัวเองได้ถ้าเขาตัดสินใจได้เขาเข้มแข็งพอที่จะ ตัดปัญหาทุกสิ่งอย่างให้ทำให้ตัวเองชัดเจนกับคุณได้นั่นแหละถึงจะเป็นตัวจริงได้ค่ะแต่ณตอนนี้เวลานี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยากเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทั้งเขาและคุณก็ถือว่า ต้องกลับมาคิดเยอะคิดมากเหมือนกันแต่ว่ามัน มีใจให้กันไปแล้วอ่ะก็เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์เพราะว่าตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่ก็ยังเป็นเขาเรียกอะไรยังเป็นตัวจริงไม่ได้นะตอนนี้เวลานี้ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ King of Cups ค่ะ The High Priestess The Devil Death ยังไงแล้วยังตัดกันไม่ขาดเนาะ ถึงไปต่อแบบจริงจังไม่ได้แต่ก็ยังเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ยังเลือกที่จะมีเขาไว้ในความสัมพันธ์ค่ะ Wheel of Fortune เนาะยังคงคบกันแบบยาวๆนะทั้งอุปสรรคปัญหาที่มีเข้ามาก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะแต่เลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ตราบใดที่ยังมีเขาอยู่ข้างๆเนาะ10ถ้วยค่ะ5ไม้2ถ้วย The Hermit ชาวธาตุลมคุณมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาปิ๊งมีคนใหม่ๆเข้ามาขายขนมจีบนะในตรงนี้ค่ะมีพลังงานขึ้นมาเนาะ Eight of Pentacles แต่ยังไงแล้วคุณยังคงมั่นคงอยู่กับเขาคนนี้ค่ะ ค่ะโอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะก็บอกเลยว่าเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เพราะยังไงแล้วยังรักยังมีใจให้กับเขา ในตรงนี้ค่ะคุณคาดหวังเนาะคาดหวังถึงความรักความสัมพันธ์ที่สมหวังที่รออยู่ข้างหน้าแต่ก็เหมือนกับว่า ใจลึกๆก็หวั่นใจแหละก็กลัวแหละแต่ด้วยที่ว่ารักเขาไปแล้วมันเป็นความรักลุ่มหลงมันเป็นความรักที่ตัดขาดกันยากมากๆค่ะในตรงนี้เนาะเพราะว่าความมีเสน่ห์ของเขา เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเขาเป็นคนที่ถ้าใครได้คบได้ดีลแล้วอ่ะมันไม่สามารถจะถอนตัวถอนใจได้ง่ายๆอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่มีระหว่างคุณกับเขาจะได้คบได้ดิวกันแบบยาวๆนะ อุปสรรคปัญหาก็ยังคงมีอยู่อะค่ะ ยังไม่ได้หมดไป แต่ว่ามันจะเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์อาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะ แต่เขาก็เหมือนพยายามที่จะ take care ดูแลคุณแบบ เท่าที่เขาจะทำได้ สำหรับชาวธาตุลมแล้วนะคะ เขาคนนี้เป็นความหวังของคุณมากๆ เขาเป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทยตรงใจคุณค่ะ แล้วคุณยังมีความมุ่งหวังความคาดหวังที่ความสัมพันธ์นี้สักวันหนึ่งจะจริงจัง สักวันหนึ่งจะชัดเจนเนาะ ในตรงนี้คุณให้ความหวังกับตัวเองมากๆอะค่ะ ในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังของชาวธาตุลมนะคะ แต่ยังไงแล้วคุณกับเขาก็ถือว่ายังสานต่อความสัมพันธ์กันได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะ แต่ก็ยังเขาเรียกอะไร ยังมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาเสมอ แต่คุณก็พร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปอะค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ